สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันใน คลิปฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันพุธที่ 1 ธันวาคมนะครับ ฮานอยเมื่อวาน3ฮานอยสลบหมดเลย แปลกปกติอย่างน้อยต้องมา2 3 2ฮานอย เมื่อวานสลบหมดเลยต้องขออภัยครับ ก็ ในเมื่อยังไม่เดินก็ถ้าจะตามเบาๆเนาะ ก็มาฟังสักครู่ครับ ฟังเสร็จถ้าชอบตามด้วยกันครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ วันนี้หวยรัฐบาลออกนะครับ ใครเล่นเลขอะไรขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่านครับ ฮานอยพิเศษเมื่อวานเลียง เบิ้ล พี่น้องโอกาสที่วันนี้เบิ้ลอีกเป็นไม่ได้นะ เพราะว่าฮานอยพิเศษไม่เบิ้ลมานานมากเนี่ยโอ้โหไม่เบิ้ลนานจริงๆนะครับ โอ้โหนานจริงๆล่าสุดนี่ที่ผมสังเกตดูนี่เบิ้ล ล่าสุดนี่2-2มีเกือบ20รอบที่ไม่เบิ้ลนะครับ เพิ่งจะมาเบิ้ล <laughs> โอกาสเบิ้ลต่อเป็นไม่ได้นะครับ แต่ก็ผมรันสูตรต่อไปครับ วันนี้เด่น1 1ครับ 01 21 มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ 31 51 61 ครับ แล้วก็ 91 ร้อยมัด5ครับร้อยมัด5ก็ตัวรองคือ5นะครับ ตัวรองคือ5ถ้าไม่ชอบ1ท่านก็เล่น5กันนะครับ ก็จะเป็น 50 52 53 56 59 ประมาณนี้ครับ ถ้ากรณีไม่ชอบ1นะครับ ก็ฝากไว้ในใจเธอครับ แล้วมาลุ้นกันเนาะ ออกผล 17:30 น.ครับเฮงๆรวยเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับ สวัสดีครับผม